แหมทำเป็นไม่ดื้อเลยนะพอมีกล้องนี่เปลี่ยนเป็นอีกคนเลยนะ มันไม่ได้เน่าเขาเรียกว่าแผลแห้งกรังแต่ว่าข้างบนแผลปิดแล้วแต่แผลข้างล่างอะยังไม่หาย
เป็นเพื่อนรักเพื่อนเลิฟซี้กันสุดๆสำหรับท็อปดารณีนุชกับตุ๊กญาณี บอกเลยว่าคู่นี้เขาสนิทกันมามากกว่า 40 ปีแล้ว ถ้าพูดถึงตุ๊กญาณี เขาอยู่ในวงการบันเทิงมานาน 40 ปีแล้ว เริ่มมีผลงานการแสดงตั้งแต่ปี 2527 จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่เข้าวงการบันเทิงมา ท็อปดารณีนุชก็คือหนึ่งในแก๊งเพื่อนที่รักกันสุดๆ มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันตลอด อย่างล่าสุดท็อปดารณีนุชได้ไปเยี่ยมตุ๊กญาณีที่บ้าน เห็นว่าเพื่อนเป็นแผลที่หัวเข่าเกิดจากการหกล้ม ซึ่งเป็นแผลมานาน 10 วันแล้วก็ยังไม่หาย เลยอาสาเป็นพยาบาลจำเป็นล้างแผลให้เพื่อนซะเลย
คิดถึงไปเยี่ยมคุณพี่ญาณีที่บ้านเจอเธอเป็นแผลนะคะแผลแห้งแต่ว่าข้างล่างยังอักเสบอยู่
กักขังฉันเถิดกักขังไป
ก็เลยต้อง จัดการค่ะเอาน้ำเกลือเนี่ยนะคะแปะแผลเอาไว้เพื่อให้อีกความแข็งข้างบนเนี่ยนะ
ขัง ตัว อย่าขังหัวใจดีกว่า
มันหลุดออกไปเราจะได้รักษาแผลข้างล่างที่มันยังระบมอยู่แต่เธอก็กลัว
อย่า
เราก็เลยต้องมีการร้องเพลงกล่อมไประหว่างทางโดยตลอดค่ะ
อะไรนะคะ เราก็ร้องเพลงเนี่ยแหละไม่เน่า แล้วพอเป็น
มันไม่ได้เน่าเขาเรียกว่าแผลแห้งกรังแต่ว่าข้างบนแผลปิดแล้วแต่แผลข้างล่างอะยังไม่หาย
ตรงไหนอย่างไร อ่ะข้าง
แหมทำเป็นไม่ดื้อเลยนะพอมีกล้องนี่เปลี่ยนเป็นอีกคนเลยนะ เกิดว่าเมื่อกี้ลอกออกไปเยอะเลยเนี่ยนี่ลอกออกไปแล้วมันเหลืออยู่แค่นี้แล้วว่าเก่งมากเลยคุณแม่เก่งมากเลยอ่ะ
อุ้ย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 ต้องรออีกเหรออุ้ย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 สบตา
นี่ไง นี่ไงจบแล้ว คุณแม่ผ่านมาได้แล้วตอนนี้เราใส่ยาแล้วนะคะอันนี้เราเอาไอ้คราบของผงยาเก่าที่เขาใส่เอาไว้อะนะคะตอนนี้เนื้อเขาเริ่มเชื่อมติดสำเร็จแล้วจ้ะแต่เพื่อนไม่ได้ปิดแผลด้านข้างนะให้ลมโกรกคุณแม่เป็นไงคะคุณหมอทำแผลให้
พิเศษ ดีค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เห็นมิตรภาพความเหนียวแน่นระหว่างเพื่อน งานนี้หลายคนที่เข้ามาเห็นคลิป ต่างก็ชื่นชมความน่ารักของเพื่อนซีคู่นี้เพียบเลยล่ะค่ะ